สวัสดีครับ แฟนบอลและนักลงทุนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิเคราะห์ฟุตบอลกับพวกเราบอล FC Club ประจำค่ำคืนวันพุธที่ 12 พฤศจิกายนครับ วันนี้โปรแกรมหลักอาจจะเบาบาง แต่เราก็ยังคัดสรรแนวทางลูกหนังสุดเฉียบ 3 คู่เน้นๆ จากเกมกระชับมิตร มาให้ทุกท่านได้พิจารณาครับ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ตามแนวทางของเราเมื่อคืนนี้ โดยเฉพาะในศึก EFL Trophy ต้องบอกว่าฟุตบอลมาตามนัดแทบจะครบทุกคู่ ทั้งตัวเน้นหน้าช่องอย่างโบตัน รวมถึง Bristol Rovers และชุดมิกซ์ของเราก็เข้าเป้าเต็มๆ ใครที่ได้กำไรไปด้วยกันก็ขอให้เฮงๆต่อไปครับสำหรับคืนนี้เรามาลุยกันต่อเพื่อความต่อเนื่องในการทำกำไร คู่ที่ 1 รัสเซีย vs เปรู ฟุตบอลกระชับมิตรชุดใหญ่ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติรัสเซีย พบกับทีมชาติเปรู ฟอร์มรัสเซีย แม้จะถูกแบนจากรายการใหญ่ แต่ทีมชุดนี้ยังคงรักษามาตรฐานได้ดี จาก 5 เกมหลังสุดในการอุ่นเครื่อง พวกเขาชนะถึง 4 และเสมอ 1 ไม่แพ้ใครเลย แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของนักเตะที่ยังคงยอดเยี่ยม ฟอร์มเปรู ต้องยอมรับว่าเปรูอยู่ในช่วงฟอร์มที่ย่ำแย่ 5 เกมหลังสุดทุกรายการ สะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลย เสมอ 2 และแพ้ไปถึง 3 เกมติดๆบอล FC Club วิเคราะห์ แม้คู่นี้จะไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่จากมาตรฐานผู้เล่นและผลงานปัจจุบันที่สม่ำเสมอของรัสเซีย ต่างกับเปรูที่ฟอร์มตกอย่างต่อเนื่อง เราจึงมองว่าเจ้าบ้านดูดีกว่ามากครับคำแนะนำเชียร์ไปที่ทีมชาติรัสเซียครับ มั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถเบียดเก็บชัยชนะในบ้านได้ 1 สกอร์ และมีลุ้นถึงเม็ดที่ 2 ต่อได้เลย คู่ที่ 2 เกาหลีใต้ U22 vs อุซเบกิสถาน U22 ฟุตบอลกระชับมิตรเยาวชน ไปต่อกันที่ฟุตบอลชุดเล็กรุ่นอายุไม่เกิน 22 ปี ระหว่างเกาหลีใต้พบกับอุซเบกิสถาน ฟอร์มเกาหลีใต้ U22 ชุดเยาวชนของเกาหลีใต้ถือว่าน่าสนใจมาก ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 และที่สำคัญคือพวกเขาเคยเอาชนะอุซเบกิสถานชุดนี้มาได้ 3-1 เมื่อช่วงต้นปี ฟอร์มอุซเบกิสถาน U22 ผลงานในช่วงหลังยังคงย่ำแย่ พวกเขาสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยใน 5 เกมหลังสุด สาเหตุส่วนหนึ่งอาจมาจากความสนใจที่พุ่งไปที่ทีมชาติชุดใหญ่มากกว่า บอล FC Club วิเคราะห์ เกาหลีใต้มีมาตรฐานทีมเยาวชนที่สูงกว่าอย่างชัดเจน พวกเขาดูเหนือกว่าในทุกมิติ แม้จะเป็นการเล่นในสนามกลาง แต่คุณภาพโดยรวมก็ยังนำอยู่ครับ คำแนะนำเชียร์ไปที่ทีมชาติเกาหลีใต้ U22 ครับ มั่นใจว่าพวกเขาจะย้ำแค้นและเก็บชัยชนะได้สำเร็จอีกครั้ง คู่ที่ 3 จีน U22 vs เวียดนาม U22 ฟุตบอลกระชับมิตรเยาวชน ปิดท้ายที่คู่ที่น่าสนใจในภูมิภาคนี้ครับ ทีมชาติจีน U22 พบกับทีมชาติเวียดนาม U22 ความสูสีของคู่แข่ง คู่นี้มีสถิติที่สูสีมากๆ โดยสถิติ Head to Head ที่เคยเจอกัน นั้นเป็นเวียดนามที่ทำได้ดีกว่าเล็กน้อย คือชนะ 1 เสมอ 1 โดยจีนยังไม่เคยเอาชนะได้ ฟอร์มปัจจุบัน ทีมชาติจีน U22 กำลังทำผลงานได้ดี ชนะ 3 เสมอ 2 ใน 5 เกมหลังสุด ส่วนเวียดนาม U22 ก็เป็นอีกชาติที่กำลังพัฒนาเยาวชนอย่างต่อเนื่อง แต่ผลงานในช่วงนี้หนักไปทางเสมอ บอล FC ครับวิเคราะห์ แม้ว่าฟอร์มโดยรวมของจีนจะดูดีกว่า แต่เวียดนามพิสูจน์แล้วว่าเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งและรับมือกับจีนได้ดีเสมอ คู่นี้เชื่อว่ามีโอกาสออกหน้าเสมอสูงมากครับ คำแนะนำเชียร์ไปที่ทีมชาติเวียดนาม U22 ครับ มั่นใจว่าพวกเขาจะมีดีพอที่จะบุกมายันเสมอ หรือไม่แพ้ได้สำเร็จในเกมนี้ครับ สรุปและปิดท้าย สรุป 3 แนวทางการลงทุนจากบอล FC Club ในค่ำคืนนี้คือ รัสเซีย เกาหลีใต้ U22 และเวียดนาม U22 ครับ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของท่าน และพูดคุยกับเราได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆหมานๆและมีกำไรในคืนนี้ครับ สวัสดีครับ